รู้สึกเหมือนย้อนไปเป็นเด็กอะเด็กทำผิดนอนใต้หลังคาอะไรอย่างเงี้ย เปิดมามีวิวแม่น้ำนะจ๊ะ แล้วก็ออกไปนั่งได้เป็นระเบียงส่วนตัว นั่งตรงนี้คงไม่มีอารมณ์ทำงานเท่าไหร่เพราะมันชิลนะคะคงแบบชิลอยากจะถ่ายรูป ดู
โอ้ร้ายจริง
อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับ
ๆมุมนี้สวยใช่โอ้เจ๋งอ่ะ แล้วมันต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะจะสีข้าวทีมันวุ่นวายขนาดนี้เลยเหรอ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินยำวุ้นเส้นแต่เดี๋ยวจะลองดูอร่อยอ่ะ
อะไรอร่อยใช่ยำอร่อย
โอ้ยหลุดเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
ดูดี
ทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ยพี่ ไม่ต้องกินอันนี้อร่อยชัวร์
พร้อมพาไปดูหิ่งห้อยด้วยนะครับผมเกาะเกร็ดเราจะมีหิ่งห้อยเยอะมากเลยแต่คนจะไม่ค่อยรู้กัน